วันนี้เราก็มาพักห้อง 212 นะคะที่ Royal River Quay Resort นะคะ เมืองกาญจนบุรี แล้วเราก็มาเจอตู้ไม้น่ารักมากๆเลย เป็นแบบสลัก แล้วก็เปิดตู้ออกมามีผ้า สำหรับไป สระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็มีตู้เซฟ มีร่ม ซึ่งฝนไม่น่าตก เหมือนอีต่องแล้วนะคะ ลิ้นชักแต่ละช่องนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นที่เก็บรองเท้าอันนี้นะคะ เป็นตู้ไม้น่ารักมากเลย อันนี้ก็เป็น ตู้เก็บของนะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่เป็นประตูห้องน้ำนะคะ ก็เป็นประตูไม้ แต่ว่าข้างในก็ พอมาดูข้างในก็ หรูหรานะคะ มาตรฐานห้องน้ำโรงแรมเลยนะคะ มีแก้ว มีถุงต่างๆ สบู่ นะคะ มีผ้าเช็ดตัว ฝักบัวนะคะ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดีมาก กว้างด้วย ค่ะ เอาไว้ไปเป็นไอเดียทำบ้านได้ นี่ มาดูที่นอนนะคะ นี่ก็เป็นห้องนอน มีโต๊ะไม้ไว้วางของ มีของประดับ เป็น ผนังไม้ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งมานั่ง โต๊ะน้ำชา ทุกอย่างพยายามเป็นไม้ ถ้าตู้เย็นเป็นไม้ได้ก็คงจะอยากให้เป็นไม้ อันนี้นั่งสบายมากเลย เมื่อกี้ลองนั่งดูแล้ว ตู้ ไม่ได้เป่าผม เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไง
ความสุขก็คือเดินทางตลอดเนาะ
ข้างนอกก็
ได้ครับผมไปทั่วหมดครับ
มี ที่นั่ง
เยี่ยมเลย
นั่งพักระเบียงเป็นระเบียงไม้นะคะ
พอเรามาเราก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะเราจับลูกค้ายังไงตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ
น่ารักมากๆ
ครับ
เป็นอย่างเงี้ยกลางๆที่เราพูดอะนะ
ครับ
ลุยคือเราทำได้แต่ลูกค้าเราไม่ใช่เพราะเราจะอีกแบบ
ที่ตากผ้า มีผนัง
ครับ
สวัสดีค่ะ
อื
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน่ารักเลย
ม แต่ผมรู้สึกว่าถ้าเขาปรับมาตรฐานของโรงแรมในแถบนั้นให้ขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ยผม
วิว ของโรงแรม
เขาบอกว่าไอ้ที่ถนนที่เราไปมันจะเสร็จเดือนหน้าว่างั้นนะก็น่าจะพี่ว่าน่าจะ2
ว่าพอรับได้
เดือนอาจจะ2 เดือนนะตอน November เนี่ยคืออากาศมันดีแล้วอ่ะมันน่าจะได้
ใช่ครับ
แต่ถ้าถนนดีตรงนั้นมันก็น่าไปเที่ยวอะนะไปแต่ทีนี้อย่างที่บอกอะห้องพักมัน
มีสระว่ายน้ำ
ห้องพักมันไม่
ไม่ได้ไง
work ครับ
แล้วลูกค้าดีเลือกอ่ะกินแต่ของดี